สนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิบริการจอดรถยนต์ฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 อำนวยความสะดวกรองรับการเดินทางของผู้โดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่ นางสาวสถิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เปิดเผยว่าท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็มีการขานรับนโยบายรัฐบาลนะคะร่วมอำนวยความสะดวกรองรับการเดินทางของผู้โดยสารพร้อมกับมอบของขวัญปีใหม่ค่ะสำหรับประชาชนเพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่โดยจัดพื้นที่จอดรถฟรีในจุดที่สะดวกและเพิ่มบริการ shuttle bus รับส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งทางท่าอากาศยานดอนเมืองเปิดให้จอดรถฟรีตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีนะคะของวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 ณ บริเวณลานระหว่างอาคารคลังสินค้า 2 และอาคารจอดรถ 5 ชั้น รองรับได้จำนวน 250 คัน โดยจะบริการ shuttle bus รับส่งฟรีนะคะไปยังอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคาร 1 ประตู 6 รถออกจากจุดบริการทุก 15 นาทีค่ะตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดให้จอดรถฟรีตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึง 1 มกราคม 2568 ณ บริเวณลานจอดรถระยะยาวโซน 4 โดยบริการ shuttle bus สาย A รับส่งผู้โดยสารฟรีทุก 15 นาทีตลอด 24 ชั่วโมงและแจกชุด Travel Kit รวมไปถึงน้ำดื่มฟรีรัฐบาลพร้อมอำนวยความสะดวกรองรับการเดินทางของประชาชนตั้งแต่การเดินทางกลับภูมิลำเนาจนกระทั่งการเดินทางกลับเข้ามาทำงานอย่างปลอดภัยก็ขอให้ประชาชนมั่นใจทุกหน่วยงานพร้อมดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568